นิยายรักเรื่องหัวใจดวงนี้เพื่อเธอตอนที่ สามสิบสองจุดหนึ่ง แองเจล่าถอดแหวนแต่งงานวางที่โต๊ะข้างโทรศัพท์มือถือ เดินตัวแข็งทื่อออกมาทางด้านหลังของโรงแรม ซึ่งต้องผ่านห้องครัวใหญ่ พิงค์วิ่งตามเธอออกมาอย่างแตกตื่น คุณแองจี้จะไปไหนคะ เธอหันมาบอกชี้หน้าสีหน้าแววตาไร้ความรู้สึก อย่าตามมา กลับไปที่โต๊ะของเธอ พิงค์สะดุ้งตกใจ แองเจล่าไม่เคยทำเช่นนี้ เธอมีใบหน้าซีดเซียวและเดินตรงลิ่วไปทางที่เธอตั้งใจ พิงค์ได้แต่ยืนมองเหมือนตกอยู่ในภวังค์ มองรีบกลับไปมองกล้องวงจรปิดที่เห็นว่าเธอเดินออกไปทางตรงทางออกของพนักงาน ผ่านพนักงานหลายคนโดยไม่แวะทักใคร จนหลุดออกจากกล้องวงจรปิด พิงค์ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น รีบโทรเข้าเบอร์ของแองเจล่า แต่มันกลับดังอยู่ในห้องทำงานของเจ้านายสาว พิงค์เห็นแหวนแต่งงานที่ถูกถอดทิ้งเอาไว้กับโทรศัพท์มือถือก็ใจหายแวบ ต้องมีอะไรแน่ๆ สายเรียกเข้าจากเบอร์ไม่คุ้นเคย ไม่ขึ้นชื่อ ทีแรกนนภัสคิดว่าคงมีใครโทรผิดจึงไม่รับสาย แต่มันมีบางอย่างที่สะกิดใจของเขา เขาส่งเสียงลงไป แต่อีกฝ่ายเอาแต่พูดถึงและเรียกเขาว่าพ่อ เขาหายใจเข้าแรง ตั้งใจฟังมากกว่าเดิมจนสายนั้นถูกตัด แค่ครู่เดียวก็มีโทรศัพท์ของพิงค์ที่โทรเข้ามา คุณนนท์ คุณแองจี้เป็นอะไรไม่รู้ค่ะ เธอถอดแหวนกับโทรศัพท์ส่วนตัวทิ้งเอาไว้ที่ห้องทำงาน ใจของเขาหล่นวูบ หนักไปกว่าเดิม แต่เขาต้องตั้งสติ ก๊อฟ เขาตะโกนลั่นจนพิงค์ตกใจ ก๊อฟรีบวิ่งเข้ามาอย่างแตกตื่นเมื่อเห็นว่าเจ้านายหนุ่มมีสีหน้าราวกับคนตาย เขาขอให้พิงค์ส่งช่วงเวลานั้นของแองเจล่าให้เขาดู เขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจนเธอหายไป ก๊อฟรีบประสานงานกับตำรวจทันที ทางด้านของณัฐกันต์เกิดความรู้สึกแปลกๆเมื่อสักครู่ เพราะมารดาของเขาโทรศัพท์มาขอเงินจากเขาสิบล้าน มันมากเกินไปจนเขาต้องปฏิเสธ แม่ครับ แม่ก็รู้ว่าพ่อไม่ยอมให้ แม่เลิกเล่นการพนันเถอะนะครับ ทางปลายสายร้องห่มร้องไห้สะอื้นฮัก ตานัท ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ แม่ขอละ ไม่งั้นแม่คงจะต้องตายแน่ๆ ณัฐกันต์ถอนหายใจ คราวที่แล้วก็อ้างอย่างนี้ เขาจึงตัดบท ผมให้ได้แค่ห้าแสนครับแม่ เดี๋ยวผมโอนให้เลย ผมต้องกลับไปทำงานแล้วล่ะครับ ตัดบทมารดา เขาก็โอนเงินให้ทางโทรศัพท์แล้วก็นึกแปลกใจที่เกิดรู้สึกเสียใจขึ้นมาราวกับว่าเขาไม่ควรทำเช่นนี้เลย แต่เขาก็ถอนหายใจ เพราะให้ไปมากมารดาก็เอาไปเล่นการพนันจนหมด เดือนนี้เดือนเดียวมารดาก็ขอเขาเกือบสองล้านแล้ว ณัฐกานต์ยิ้มรับเมื่อเห็นภาพพักหน้าจอของลูกสาวตัวน้อยที่เขาเพิ่งจะตั้งภาพ ให้เป็นภาพหน้าจอแทนความคิดถึง ไม่นานเขาก็เข้าไปกลับไปทำงานตามปกติโดยลืมมารดาไปเสียสนิท มันช่างน่าเสียดาย ทั้งที่หวังเอาไว้ว่าจะได้ทั้งตัวของแอนโทนีและนพพล วันนี้ วันนี้นพพลกลับมาไม่ได้เพราะหมอนัด แอนโทนีจึงขับรถมาตามลำพังที่สนามไดร์ฟกอล์ฟ ยังไม่ทันได้รู้ตัวเขาก็ถูกล้อมและถูกโปะยาสลบ มารู้สึกตัวเมื่อได้ยินเสียงสะอื้นของมารศรี แอนโทนีสลึมสลือตื่นขึ้นมามือซ้ายถูกติดกุญแจมือกับหัวเตียง ขณะที่มารศรีอยู่ทางด้านหลังของเขา มือทั้งสองถูกมัดแต่ใบหน้าเต็มไปด้วยคราบน้ำตามองแอนโทนีด้วยสายตาขอความช่วยเหลือ เขาเริ่มมองไปรอบๆเห็นห้องเล็กๆ แต่มีเฟอร์นิเจอร์ครบครัน เขาเพ่งมองคนที่เดินตรงเข้ามาอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตา นายวัฒนา แอนโทนีเบิกตาโพลง ไหนว่าคุณตายไปแล้ว นายวัฒนายิ้ม ในมือมีปืนจุดสามแปดแล้วเล็งไปทางมารศรี ก็คงอย่างนั้น แอนโทนีกลัวสุดหัวใจ มองตามปืนที่จ่อตรงกลางหน้าผากของมารศรีที่หวีดร้องดังลั่น ตัวสั่นเทา แถมยังรู้สึกได้ว่ามันเปียก เขาก้มลงมองรอยน้ำ แถมได้กลิ่นฉุนๆของปัสสาวะ อีห่า ฉี่แตกอีก วัฒนา ด่า มารศรียิ่งอ้อนวอน อย่า อย่าทำอะไรฉันเลย วัฒนาส่ายหน้าไปมา มึงไม่มีค่าแล้วอีแก่ กูบอกให้มึงขอเงินลูกมึง ได้มาแค่ห้าแสน มึงนี่มันไม่มีค่าอะไรสำหรับสำหรับกูเลย เสียงดังคลิก แอนโทนีรีบบอก ฉันเซ็นเช็คให้ก็ได้ อย่า ปัง เสียงปืนนั้นกระชั้นชิดข้างหูของแอนโทนี เขาขนลุกซู่ หูดับ หันไปมองมารศรีที่หงายท้องตึง มันสมองกระจายไปทางหัวเตียง ขณะที่นายวัฒนากลับไม่รู้สึกสะทกสะท้าน รำคาญชิบ เอาแต่ร้องไห้โวยวาย วัฒนายิ้มอย่างเยือกเย็นให้แอนโทนี หยิบโทรศัพท์ของเขามากดหาเบอร์ของแองเจล่า วัฒนาดูใจเย็นมาก ต่างจากครั้งก่อน แอนโทนีได้แต่เก็บอาการเจ็บปวดที่โดนเหยียบอย่างรุนแรง ขณะที่นายวัฒนายังนั่งรอสุดที่รักของมันอย่างใจเย็น